สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอหนึ่งใน สิบสอง ราศีประจำวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอของชาวราศีเมษค่ะ เพราะศรัทธาจะนำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จ ดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ รอยยิ้มคือประตูแห่งความสุข ทุกก้าวเดิน ทุกชีวิตย่อมต้องการความสุขความสำเร็จ ทำอย่างไร จงก้าวไปข้างหน้า จงสร้างพลังใจให้กับตัวเอง แล้วก้าวไปไขว่คว้าความสุขความสำเร็จค่ะ เราจะเริ่มต้นการทำนายชาวราศีเมษค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ศาสตร์ขององค์มหาเทพมหาเทวี คอยคุ้มครองปกปักรักษาศรัทธาบูชาในพระองค์ พระองค์จะนำทางให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรค แล้วช่วงนี้เซนส์ค่อนข้างแรงค่ะ ชีพจรรองเท้าอยู่ไม่ค่อยติดที่มีเกณฑ์การเดินทางไกล ขึ้นเหนือล่องใต้ไปต่างจังหวัดต่างอำเภอ มีเกณฑ์ชีพจรรองเท้าอยู่ไม่ติดที่ จะได้ร่วมงานเลี้ยง งานสังสรรค์ งานกินเลี้ยง งานเฉลิมฉลอง งานแสดงความยินดี งานแต่งงานบวชงานแสดงงานปาร์ตี้ เงินโชคลาภสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ มีเกณฑ์การถูกหวยรวยเบอร์มีโชคมีลาภโชคเล็กๆน้อยๆกำลังจะมีเข้ามาในมือค่ะ จะได้โชคจากทางไกล คนทางไกลจะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้ สามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกับคนทางไกลได้ เงินจะเข้ามาทั้งก้อนใหญ่และก้อนเล็กค่ะ เหนื่อยกับงาน เหนื่อยกับภาระ เหนื่อยกับหน้าที่ที่ต้องทำต้องจัดการ บริวารไม่เป็นดังใจ บริวารไม่ได้ตามเป้าหมายที่หวังหรือต้องการ คิดไว้แพลนไว้ แต่สิ่งที่หวังสิ่งที่ต้องการยังไม่เป็นดังใจค่ะ มีเรื่องเครียด กลุ้ม ทุกข์ เป็นกังวล หลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าเข้ามา ทำให้เครียด ทำให้วิตกกังวลใจ การเงินระมัดระวังการใช้จ่ายค่ะ อาจจะมีเกณฑ์การติดขัดขัดสนเกิดขึ้น เอ้า มหาเทวีบอกเงินจะเข้ามาทั้งก้อนใหญ่และก้อนเล็ก แต่ทำไมขัดสน บางครั้ง เงินเข้ามาเยอะก็จริง แต่รายจ่ายที่รออยู่ก็ยังเยอะตาม หรือไม่อย่างนั้นก็ระมัดระวังการโดนหักหลังโดนแทงข้างหลังกับเรื่องของการหยิบยืมเงิน เพราะฉะนั้นเกี่ยวกับเรื่องเงินขอให้รอบคอบและระมัดระวังค่ะ เหนื่อยกับภาระ เหนื่อยกับหน้าที่ที่ต้องทำต้องจัดการ หลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าเข้ามา ทำให้เครียด ทำให้วิตกกังวลใจ จะได้เงินจากธนาคาร จากแหล่งเงิน จากสถาบันการเงิน เงินก้อน เงินตกเบิก เงินก้อนใหญ่กำลังจะมีเข้ามาในมือค่ะความรัก ความสุข ความสมบูรณ์ คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ จะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันนำความรักมาให้ คนที่มีคู่อาจจะมีเกณฑ์การตั้งท้อง มีบุตร ข่าวดีกับลูกกับบุตรกับบริวาร เรื่องราวในอดีตจะส่งผลสะท้อนกลับมา ทำให้ทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจ ต้องแก้ไขเรื่องราวเก่าๆ อะไรเก่าๆ ต้องแก้ไขต้องจัดการแล้วทุกอย่างจะผ่านพ้นคลี่คลายไปได้ค่ะ แม้จะมีเรื่องทุกข์เรื่องกุ้มเป็นกังวล ทุกสิ่งทุกอย่างจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ อุปสรรคปัญหาจะสามารถฟันฝ่าผ่านพ้นไปได้ เกณฑ์ของความรัก คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ จะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันนำความรักมาให้ ให้ระมัดระวังรักซ้อนซ่อนรักรักสามเศร้า หรือแม้กระทั่งคนที่มีคู่ บางครั้งความรักก็ยังพ่อแง่แม่งอน มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งบ้างเล็กๆน้อยๆค่ะ คุณมีเกณฑ์ได้สิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต บ้านหลังใหม่ รถคันใหม่ ความรักครั้งใหม่ สิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆ เน้นไปที่คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจค่ะ ดวงเด่นต่อเพศตรงข้าม ทำอะไรมักเป็นที่จับตามองค่อนข้างโดดเด่น งาน วงการบันเทิงหรือการเดอะสตาร์ดวงดาวที่โดดเด่น ช่วงนี้ค่อนข้างเด่นชัดค่ะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษา มีองค์มหาเทพมหาเทวีคอยคุ้มครองศรัทธาบูชาพระองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชคให้สิ่งที่ดีๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครองค่ะยังไงก็ตามวันเวลาจะนำทางให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคแม้จะมีเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้มเป็นกังวลทุกสิ่งทุกอย่างจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้กงล้อแห่งความสุขจะพัดพาไปพบกับสิ่งที่ดีๆแม้จะในอดีตหรือแม้จะมีเรื่องที่ผ่านมามีเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้มเป็นกังวลกงล้อที่หมุนเวียนเปลี่ยนไปทุกอย่างจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะสรุปสำหรับชาวราศีเมษประจำวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เกณฑ์การเงินโชคลาภสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้จะมีโชคเล็กๆน้อยๆเข้ามาเงินโชคจากทางไกลจะมีเข้ามาแต่ให้ระมัดระวังการโดนหลอกโดนหักหลังเกี่ยวกับเรื่องเงินหรือใครที่หยิบยืมเงินไปแล้วไม่ได้คืนเพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยค่ะแต่ยังไงก็ตามเงินก้อนเงินกู้เงินตกเบิกเงินจากธนาคารก็จะมีเข้ามาในมือเช่นเดียวกันส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงานมีอุปสรรคปัญหาบริวารไม่เป็นดั่งใจบริวารไม่ได้ตามเป้าหมายที่หวังหรือต้องการคิดไว้แพลนไว้ไม่เป็นดั่งใจแต่ยังไงก็ตามจะแก้ไขคลี่คลายอุปสรรคต่างๆไปได้ค่ะส่วนในเรื่องของความรัก คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจจะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันนำความรักมาให้แต่ให้ระมัดระวังรักซ้อนซ่อนรักหรือรักมากกว่าสอง สาม สี่ ห้าเพราะฉะนั้นให้ระวังในเรื่องของความรักแม้จะมีความรักเข้ามาก็ขอให้ดูดีๆพิจารณาด้วยเหตุผลหรือแม้กระทั่งคนที่มีคู่อาจจะมีข่าวดีการตั้งท้องมีบุตรข่าวงานมั่นหมายแต่บางครั้งก็ต้องเลือกให้ดีบางทีมันไม่ได้มีความรักแค่อย่างเดียวมันมีหลายๆปัจจัยที่มีเข้ามาทำให้คุณต้องทุกข์ต้องกลุ้มในเรื่องของความรักค่ะเพราะฉะนั้นสรุปไม่ว่าคุณจะมีคู่หรือยังโสดเพราะฉะนั้นดูแลตัวเองให้ดีตัดสินใจให้ดีก็จริงอยู่โอกาสอาจจะมีมาหลายครั้งแต่โอกาสที่ดีๆมันมักจะมีแค่ครั้งเดียวเสมอค่ะเพราะฉะนั้นตัดสินใจให้ดีค่ะการเดินทางไกลจะได้โชคได้สิ่งที่ดีๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชคค่ะสุขภาพเพียงแค่เจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆเท่านั้นค่ะ